ช่วงนี้ข้าวรถน้ำท่วมนะครับผมหลายแห้งอีหลีนะครับผมสำหรับลูกค้าหลายๆคนกำลังมองหารถมือสองนะครับพากันเบิ้งดีๆนะครับเดี๋ยวมือนี้เซลกอบจะมาบอกนะครับผมสามวิธีนะครับพี่เช็คเบิ้งว่ารถเนี่ยครับว่ามันเคยผ่านน้ำท่วมมาบอนะครับผมสังเกตได้ง่ายๆพี่อันดับแรกขึ้นมาในรถเลยนะครับพิสูจน์กลิ่นเบิ้งก่อนนะครับดมเบิ้งนะพี่ว่ามันมีกลิ่นอับบ่ครับเออถ้าเกิดมันมีกลิ่นอับนะครับสันนิษฐานได้เลยว่ารถมันอาจจะเคยแบบจมน้ำมาเหมือนเสียเฮาซักแล้วมันบ่แห้งนะครับแล้วเฮาเอามาใส่แล้วมันอับนะครับมันจะมีกลิ่นอยู่ในรถนะพี่นะอ่ะวิธีที่สองครับผมนี่แกนพวงมาลัยนะพี่จุดตรงนี้นะครับผมให้ลูกค้าสังเกตกันเลยนะพี่ถ้าจุดตรงนี้นะครับมีคราบสนิมนะครับผมหรือว่าสนิมขึ้นเนี่ยสันนิษฐานได้เลยนะครับผมอาจจะผ่านแบบการจมน้ำมากนะครับผมจุดนี้นะครับเปลี่ยนอะไรยากมากเขาส่วนมากเขาจะบ่เปลี่ยนกันนะครับวิธีที่สามครับผมรถมันเคยจมน้ำมานี่นะครับผมเขาต้องถอดเครื่องนะครับออกมาทำความสะอาดหัวน็อตนะครับผมมันจะเคยขยับมานะพี่สังเกตหัวน็อตมันนะครับพวกอ่ามากจากโรงงานเขามันจะอ่าลบสังเกตได้ประมาณนี้ครับผมไผมาคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเรื่อยๆครับใครสนใจอยากออกรถมือสองนะครับคุณภาพดีๆนะพี่คอมเมนต์มามือนี้นะครับผมเซียวกอบขอลาไปก่อนสวัสดีครับ